วันนี้จะพามาพบกับรถอเนกประสงค์คันนี้นะคะ Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบ จด สองพันสิบเอ็ด นะคะ มี detail อะไรดีๆบ้างไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ หรืออด้านหน้าของเรานะคะจะเป็น ตัดขอบด้วยสีโครเมียมนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ โตโยต้าสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ จะตัดขอบดำให้ นะคะ ยังไม่พอนะคะ อันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาด้านล้อของเราลูกค้าคะอันนี้เราให้เป็นล้อแม็ก จี อี ไปเลยนะคะ พร้อมยางใหม่ไปด้วยนะคะ อันนี้ขอบ ขอบคิ้วของเราตัวนี้นะคะ สวยมากไม่มีรอยไม่มีตำหนินะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง แก้มให้เราด้วยนะคะ มาด้านกระจกข้างของเราลูกค้าขาอันนี้เป็นสีโครเมียมให้นะคะ มามาดูต่อเลยนะคะ ลูกค้าขา ที่จับของเราอันนี้นะคะ ของเราได้เป็นสีโครเมียม ตีตา Fortuner ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งด้านข้างให้นะคะแล้วก็จะมีคิ้วนะคะ อันนี้จะให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้เลยนะคะ มาดูด้านในกันลูกค้าขา ด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ อ่าอันนี้ตัดสีด้วย ลายไม้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันลูกค้าขาเกียร์ของเราเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เบาะของเรานะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม ไม่มีรอยแตก ก็จะมีเป็นรอยใช้งานตามสภาพของอของคนเก่า ด้านหน้าของเราเป็นปรับไฟฟ้าด้านคู่หน้าให้ด้วยนะคะ มาค่ะ มาดูด้าน ด้านที่นั่งของเรานะคะ ด้านหลังของเราที่จับของเราก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันตีตาสัญลักษณ์ Fortuner มาดูนะคะ มาดูเบาะด้านในกัน นี่ค่ะ เบาะของเรานะคะ เป็นสีครีม ภายในของเราจะสวยมากลูกค้าค่ะ กว้างขวางสำหรับรถครอบครัว อันนี้ถ้าไปเที่ยวหรือไป มีกิจกรรมครอบครัว อันนี้สะดวกสบายเลยนะคะ ภายในของเราสวย ไม่ต้องกลัวไม่มีตำหนิเลยค่ะลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะต้องเจ้าคันนี้เลยนะคะ Fortuner สามจุดศูนย์ วี ค่ะ ปี สองพันสิบ จด สองพันสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเราลูกค้าขาจะมี นี่ค่ะ มีตัว ปัดน้ำฝนให้ด้วย อันนี้เพิ่มความปลอดภัย ด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟท้ายให้ด้วยนะคะ อันนี้ ตาสัญลักษณ์โตโยต้าของเราก็เป็นสีโครเมียมตัดขอบด้านหลังสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้า ของเราสวยๆเลย ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ของเต็นท์เราไม่มีแน่นอนลูกค้าขา มาดูสีรอบคันของเราสีรอบคันของเราจะเป็นสีบรอนซ์ทองจาก สุจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีแท้ลูกค้าขา เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องนี้จะมาบอกราคา เจ้าน้องคันนี้นะคะ ที่ทุกคนเรียกกันว่า Fortuner หน้ายักษ์นะคะ ตัวนี้ราคาน้องอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือผ่อนนะคะ น้อยๆ สบายๆ เพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจ อยากสอบถามเพิ่มเติมโทรเบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งเก้าห้า น้องนี้นะคะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ